วันนี้ผมขึ้นดอยมานะครับ มา สำรวจ ว่าจะมี เห็ดหรือเปล่า นะครับ เพราะว่า แถวนี้ขึ้นชื่อ ว่ามีเยอะนะครับ แต่ไม่บอกนะครับว่าที่ไหน โอ้เจอแล้วนะครับ อันนี้ มี พ่อค้าเก็บไว้นะครับ อืม อันนี้เขาเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ นะครับเขามาเก็บทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวก็คงมาเอาแล้ว ทีนี้ต้องเดินเข้าไปลึกนิดนึงครับ มีเห็ดขอนนะครับ เห็ดอะไรไม่รู้นะครับ ดูเล่นๆไม่ทานนะครับ โอเค แถวนี้จะออกเยอะ แต่ว่า ต้องดูดีๆ อันนี้จอมปลวกดูซิว่ามีเห็ดแถวนี้ไหม โชคไม่ดีไม่เข้าข้าง โอเคเดี๋ยวผมจะเดินต่อสักพักนะครับ อ้าวเจอแล้วครับ เห็ดอะไรก็ไม่ทราบนะครับ มีปลวกกินอยู่ด้วยนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเห็ดอะไร ก็ ถ้าไม่ชัวร์ก็ไม่เก็บนะครับ โอเคเดี๋ยวเดินต่อ เจอแล้วหนึ่งดอก นี่ เจอแล้วนะครับ เจอหนึ่งดอกแล้ว น่าจะเป็นเห็ดระโงกครับ โอเคผมจะเด็ดไป มีรอยกัดของแมลงด้วยนะครับเจอแล้วดอกที่สอง สวยงามมากนะครับ ใหม่ๆเลยโอเคนะครับ วันนี้ก็มาสำรวจนิดหน่อยนะครับ ก็เจอนะครับ เห็ดที่อยู่ใต้ดินยังไม่ออกมานะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็ดอะไรนะครับ ดูไม่ออก ถ่ายไว้ดูนะครับ ก็ปล่อยมันนะครับ จะไม่เก็บเอาไว้อย่างนี้นะครับ ผมเดินออกมาไกลเรื่อยๆนะครับ อ๋อเจอแล้วครับ อีกดอกหนึ่งนะครับโอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นเห็ดระโงกนะครับ แต่ว่าผมจะไม่เก็บนะครับ ผมจะไว้ดูเฉยๆนะครับ สำรวจ หอมด้วยนะครับ ตัวนี้มีกลิ่นหอมออกมาด้วยนะครับ โอเคก็นี่ก็ข้ามดอยมาดอยหนึ่งแล้วนะครับ เดินต่อมาเรื่อยๆนะครับ โอ้ นั่นไง เห็นแล้ว พอดีผมยังมือใหม่อยู่นะครับ เพิ่งเริ่มศึกษาเรื่องเห็ดนะครับ ตัวสีขาวสองอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะครับ แต่คาดว่าอะไรที่ไม่รู้เนี่ยอย่าไปกินนะครับ สีแดง สีแดงนี่โดนแมลงกัดไปแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นเห็ดน้ำหมากแดงนะครับ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะครับ เดินไกลนะครับ ก็ดอกนี้สวยมาก กลมดิกเลยนะครับ ความสวยงามเราไม่เก็บนะครับ ดอกนี้เก็บไว้ให้ธรรมชาติ โอเค สวัสดีครับ